ฝน คือปัญหา เมื่อมันหยดลงบนหัวเรา เราจะเอามือปัดมันออก หรือว่าจะปล่อยให้มันอยู่บนหัวเรา
พี่ชื่อนานานะครับ เพิ่งย้ายโรงเรียนมาครับ
นั่นพี่ชายสุดที่รักของมึงมาเปล่าวะ
เฮ้ยเหมือนในหนังเรื่องพี่ชายหรือเปล่าวะ
พี่ รักเจนนะครับ
พี่ชอบไอ้เจนเหรอ จริงดิ
เฮ้ย ไม่ใช่
เดี๋ยวนะชอบเจนด้วยนะ
เบา
มึงยังจำเรื่องพ่อของกูที่กูเคยเล่าให้มึงฟังได้ปะพรุ่งนี้พ่อกูจะมาว่ะ
ป้าแตงครับ บ้าขอถามอะไรป้าแตงอย่างหนึ่งได้ไหมครับ ป้าแตงเคยเห็นพ่อของบาสหรือเปล่าครับ
ถามจริงๆเอาเงินไปทำอะไร
ผมเป็นหนี้พนันบอลนะพี่ วันพรุ่งนี้ผมต้องเอาเงินไปคืนเขา30,000พี่ให้ผมทำอะไรอ่ะ ผมทำหมด
ที่แต่ละที่นะ มันมีเรื่องราวของมัน มีเรื่องให้จำ แล้วก็มีบางอย่างให้ลืม
ก็ดีแล้วที่พี่ทำผมเลยทำมั่ง พี่ด่าผม ตีผม พี่ก็เอาเลยดิ พี่ก็ทำเลยดิ ผมไม่สำคัญแล้วดิ
ที่พร้อมจะก้าวเดินผ่าน ในเวลาเรื่องราวที่มันเลวร้ายในวันที่แน่นหนา ใจ ในวันที่ไม่เหลือใคร รักอยู่แห่งหนใด